ขึ้นในตำแหน่งสีเขียวนะครับ เราก็เปิดข้าวใส่ครับ เป็นการเปิดข้าวนะครับ เปิดข้าวใส่เมื่อเปิดข้าวใส่แล้ว เมื่อข้าวกล้องมาตำแหน่ง ข้าวเปลือก มาถึงตำแหน่งนี้ข้าวสารมาตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อเราจะปล่อยข้าวออกจากตรงนี้นะครับ ปล่อยข้าวออกนะครับ เราก็ต้องยกขึ้นตำแหน่งที่สามนี่ครับ ข้าวก็จะออกข้าวสารก็จะออกที่ตำแหน่งนี้นะครับ ครับ ปิดเครื่องนะผมอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ ครับจะปิดเครื่องนะครับเขาต้องปิดตัวนี้ลงนะครับแล้วปิดเครื่องนะครับ ส่วนตัวปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปรับลูกยางนะครับ เมื่อเราทำการทดลองสีแล้วเกิดลูกยางเกิดข้าวหักนะครับ เราควรจะปรับตรงนี้ครับตำแหน่งนี้ นะครับ ปรับปุ๊บ นะครับลูกยางก็จะห่างออกจากกันนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ลองรันอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการตั้งดูว่า สีเหมาะกับข้าวรุ่นคันนั้นนั้นไหมถ้าเกิดอันยังสีออกมายังเป็นข้าวเปลือกมากเราก็ปรับอีกทีนะครับกดลูกยางเข้า นะครับ ตั้งตามลูกยางนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับเครื่องก็จะรันไปตำแหน่งที่เราตั้งไว้นะครับแล้วก็ไฟก็จะขึ้นเป็นสีเขียวก็ทำการปล่อยข้าวลงได้นะครับปล่อยข้าว แต่ถ้าพอข้าวเรา สีเสร็จปุ๊บเราก็ยกนะครับเพื่อจะให้ข้าวออกนะครับข้าวสารออกจากทางปล่องปล่อยข้าวสารนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นตัวปรับพัดลมนะครับ ปรับพัดลมนะครับ หลักๆก็มีเพียงแค่นี้นะครับ จากภะกาดะ เทรดดิ้ง